แล้วตั้งแต่เช้าเนี่ยเราก็คือวิ่งลอกส่งลูกกับป้านุชเพราะว่าวันนี้บีมไปทำงานถ่ายละคร ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันวุ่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 น บุ้ม
สวัสดีค่ะหักถูกไหมคะเนี่ย
โอ้โห
คนนั้น 92 คนนี้ก็เหลือ
ขีดเดียว
91 ห่างกัน
สวย เก่งมาก 16ได้เลยได้เลย
น้องพีตอนนี้ตัวจี๊ดมากคือเขาสามารถที่จะทำให้ออยแบบว่าอารมณ์พุ่งขึ้นพุ่งลงเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
ทั้งวันตลอดเวลา อ๋อ อุ้ย อุ้ยอัญญาทำไมอยู่ดีหงายอ่ะลูก ไอ้วะ ไอ้จ๊ะ อุ้ย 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 อัญญา โอ้ยน้ำลายมันแบบเยอะมากเลยอ้วนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยืนเองยืนเองอุ้ยเก่งเก่งเก่ง อุ้ยเก่ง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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เก่งค่ะเก่งค่ะอาจจะเดินไหมล่ะ จะเดินไหมล่ะไหนลุกขึ้นมายืนเองใหม่สิ ทำอะไรอ่ะเก็บของกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะออกข้างนอกแล้วลูก เก็บของกันอันไอวาช่วยมามีหน่อยเอาใส่เข้ามา เอาใส่เข้ามา เอาใส่เข้ามา ใส่เข้ามาใส่ของเข้ามาลูก ใส่เข้ามา ใส่เข้ามา ไอวานั่งสบายไหมลูกอันนี้ใช่ไหม อัญญาล่ะ อัญญาอยู่ไกลไปนิดนึงนะนั่งสบายคู่แหละ ไอวาดูแบบจะหลับอีกรอบนึงแล้วลูก วันนี้นะคะเราไป รับลูก นี่แผนการในวันนี้ของเรามันช่างแยบยลนะก็คือเดี๋ยวเราเนี่ย จะต้องเอาไอวากับอัญญาไปฉีดยาฉีดยาเสร็จปุ๊บเราจะไปรับคนโตใช่ไหมรับคนโตเนี่ยมันไม่ได้รับแค่2คนเนี่ยมันเป็น4เพราะว่าจะมีนาลากับณนนท์ด้วย แล้วตั้งแต่เช้าเนี่ยเราก็คือวิ่งลอกส่งลูกกับป้านุชเพราะว่าวันนี้บีมไปทำงานถ่ายละคร ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันวุ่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 นของ มามีเอง
There's 5 minutes.
ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะสาวๆยังไม่รู้ตัว
อะไรคะ
เลยค่ะวันนี้มาเวลาดีมากเลยค่ะ อ่ะบุ้ม อันยำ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  อัญญาก่อน
ไม่ได้ร้องลูกสาวอย่าร้องนะ
อันนี้แฝดน้องค่ะ
ค่ะ
นั่งเลยนะคะ
คนนี้แฝดน้องนั่งเลยนั่งเลยอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะ แฝดน้อง
ดูสิ
สวัสดีค่ะหักถูกไหมคะเนี่ย
โอ้โห
ชิ้นส่วนเยอะมากเลย
9325
<laughs>
เก่งมากลูก
โอ้โหพี่พยาบาลบอกว่าชิ้นส่วนเยอะ
หักไม่ถูกเลย <laughs> แม่น้องเหลือ92นะ
อ่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะลูกสวัสดีค่ะลูกนั่ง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 
ยังไม่ยอมนั่ง
อ๋อไหวไหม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 
ยาวเลยนะยาวเนี่ย
จ้าเอลูกสาวว่าไงแม่คนนั้น 92 คนนี้ก็เหลือ91
ขีดเดียว ขีดเดียว
ห่างกันไหวไหม
ได้ค่ะใช่ใช่ค่ะก็ห่างกันหน่อยนึง
<laughs> คนนั้นมองคนนี้มอง ขอบคุณนะคะ
<laughs>
อุ้ยขอบคุณนะคะที่ไม่ร้อง
ใช่ค่ะวันนี้บีมเขาไปถ่ายละคร
อ่า อ๋อเหรอคะหนูเลยมาเดี่ยวได้เลยใช่ไหม เออ
เออ
เก่ง เออวันนี้เก่งนะ
ตอนนี้ยืนได้นานแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็เหมือนพยายามจะก้าวเดินแล้วแต่ว่าพอจะก้าวแล้วก็ล้ม
อ่าแค่ยืนได้ก็เก่งแล้วลูก
ยืนนาน
อ่า คลาน
บางทีก็ยืนแบบไม่ต้องเกาะยืนนะคะคือเหมือนแบบฮึบตัวเองยืนขึ้นมาได้
เก่ง อ่า สุดยอด
ทั้งคู่เลย
<laughs> วัดหัวหน่อยนะไซโบไซโบโบสวยเก่งมาก16วัดอกค่ะ
ไม่ยอม
hands up เยี่ยม
โอ้โห อกใหญ่
ยังไม่ได้ทำอะไร47นะคะใหญ่ทั้งอกทั้งหัวนะคะ
4647 หัวกับอกเท่ากัน
อกใหญ่ มันอกใหญ่หัวใหญ่
อ่ะดูหู
ทำไมเธอยังไม่ทำเลย ยังไม่ทำเลยนะ รออีกแป๊บนึงจ้า
ร้องเลย
ไม่กลัวกันแล้วเนาะ
สองคนชอบเต้นมากโดยเฉพาะคนนี้ค่ะ
อ่า
แล้วก็ชอบเต้นเพลงพ่อเขา
ลาเพลงอะไรลูก
เขามี daddy ไหมลูกพอเปิดปุ๊บนะหูผึ่งตาโตเลยอะ
ยังไม่รู้เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราเนี้ย
โอเค
ในขี้มูกไหลแล้ว เจ้าไอว่า
ไอบาดูเป็นเยอะกว่า โอเควัดหัว
เธอก็จะเอาเข้าปากอย่างเดียวอ่ะ
45.5มีไซส์เล็กกว่าหน่อยนึง อึ๊บอึ๊บอัพ
คนนี้พุงใหญ่กว่าคนนี้พุงใหญ่กว่า
อ่า 47อะพุงเท่ากันเลยหัวเล็กกันหน่อย
หัวเล็กก็หน่อยนึง หัวเขาเล็กกับเธอ ไหนดูที่น่ะโอ้โห
ไม่หู
หัวมันใหญ่หัวมันใหญ่แก้มมันใหญ่ด้วย
อีกขวบหนึ่งเดินมานะ
ปรึกษาเรื่องน้องพีค่ะคุณหมอน้องพีตอนนี้ตัวจี๊ดมากคือเขาสามารถที่จะทำให้ออยแบบว่าอารมณ์พุ่งขึ้นพุ่งลงเนี่ย
<laughs> ได้เลยได้เลย อ่าอ่า อ่า อ่า
ทั้งวันตลอดเวลา แล้วก็ จะชอบเสียงดังกรี๊ดอะไรเงี้ยแล้วเวลาออยสอนเขาอะเขาจะชอบทำหน้าเป็นอะ
อ่าอ่า อ่า
ไม่สลด
อ่า
ยิ้ม
อ่า
แล้วก็จะมีคำถามสวนกลับมาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจไหมแต่ว่าเวลาบอกว่าจะตีแล้วนะหยิบไม้มาเนี่ยอันเนี้ยฟัง
อ่า
แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือตีนะแต่เขากลัวการโดนขู่ตี
อ่า เออเออเออ
ออยก็ไม่รู้ว่าไอ้ขู่เนี่ยจะใช้ได้อีกนานแค่ไหน
อ่าอ่าเหมือนเลเวลเราต้อง up ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอ่า
ใช่อัพจนออยรู้สึกว่าถ้าเกินกว่านี้มันจะต้องโดนตีจริงๆแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
คือตีอาจจะไม่ได้ช่วยด้วยซ้ำอีกสักพักก็จะแบบเฉยๆได้
อ่า
ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเราอาจจะต้องยอมผ่อนเยอะกับการที่ไม่ไปดุเยอะละหมายถึงสงสัยต้องไปเอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้าง
อ่า
ถ้า
ฮะ ไม่เป็นไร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 นะ เสร็จแล้วค่ะอุ้ยเก่งมาก
ไอว่าไอว่าโอเค
อ๋อ อ๋อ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะไปดูไปก่อนมาอัญ
โอ
ญา
้
ดีนะวันนี้ยังเงียบเงียบเงียบไม่
โอ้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  ยังไม่นาน เฮ้ย เฮ้ยอนุ73เท่ากันแต่ดึงดึงดึง
เอาเท่ากันเลย
เอากินเท่ากันนะเนาะเลยสูงเท่ากันนะเนาะใช่ไหมคะโอ้คนเก่งเลย
อัญญาลูก
โอ
แค่มดกัดมด้กัดมดกัดเก่งมากค่ะลูกมดกัดโอ้โห
เก่งมาก โอ้ อะจึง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 
ไหนไหนโอ้ยคนนี้เก่ง เก่งมากเลยแป๊บเดียวหายแล้ว ไหนดูคนนี้สิเอาคนนี้ก็เก่งนะ ไหนคะ ไหนคะมีอะไรสวยๆตรงไหนคะ
วันนี้มาก่อนเวลาเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรับพี่ชายเขา
ได้เลย
ไหนคะดูสิคะตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
ว้าวสวยเลย ไหนไหนไหนไอ้วาไอ้วา
ยังมีคำบ่นอยู่อีกเหรอลูกนะยังบ่นอยู่
ว้าว สวยเหมือนกันเลย
หามาเสร็จแล้วก็มานั่งกินขนมปัง
นี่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 อันนี้ของเราอะ
อร่อย โอ้ยังอยู่ในปากอยู่เลย
เห็นไหมล่ะ